สวัสดีค่ะเพื่อนๆโบโฮพโซทุกคนนะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่เทียนทะเลซอยเจ็ดที่โครงการ Chill place ค่ะ โบอยู่ที่ร้านทำยำอยู่ อันนี้เป็นชื่อร้านเขานะเพื่อนๆ ชื่อร้านเนี่ยก็บ่งบอกได้เลยว่าโบพามาทานยำแน่นอนค่ะ ที่ร้านนะมีเมนูหลากหลายมากๆ แล้วก็น่าทานมากๆด้วยนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยไฮไลท์ที่มาร้านนี้ก็คือโบพามาทานบุฟเฟ่หอยแครงในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ทานได้ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แต่ก่อนที่จะไปบุฟเฟ่ของเรานะคะเพื่อนๆ โบก็มีสั่งเพิ่มมาม่าไข่กุ้ง จริงๆเมนูนี้เนี่ยต้องเรียกว่ามาม่ากุ้งไข่กุ้งนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีกุ้งสดด้วยไง ไม่ได้มีแค่ไข่กุ้งนะ ต้องเติมคำว่ากุ้ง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 เข้าไปอีกนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สั่งเพิ่มก็คือแซลมอนโรยไข่กุ้งนะคะ แซลมอนเขาก็สดมากๆ น้ำยำก็คือแซ่บหลายเด้อเลยนะเพื่อนๆ สองอย่างนี้เนี่ยไม่ได้รวมในบุฟเฟ่นะคะ โบสั่งเพิ่มเพื่อความฟินในชีวิตค่ะ เรามาเข้าไฮไลท์บุฟเฟ่หอยแครงเลยนะคะเพื่อนๆ ในเซ็ตก็จะมีเส้นหมี่กระเทียมเจียวให้ น้ำจิ้มหวานถั่วแล้วก็ซีฟู้ดนะคะ มีเซตผักให้ด้วย และนี่ก็เป็นหอยแครงของที่ร้านนะคะเพื่อนๆ ที่วิธีการแกะเนี่ยเกิดมาหลายๆปีของโบแล้วเนี่ยโบยังไม่รู้เลยว่าแกะทางตูดเนี่ยแกะง่ายมาก ในชีวิตนะแกะทางหยักๆเล็บรุ่งริ่งมาตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเรื่องกันก่อนนะคะ หอยแครงเขาเนี่ยหวานมากแล้วก็สดมากๆค่ะ ที่เห็นนี่คือโบทานหอยแครงคนเดียวนะเพื่อนๆ วันที่ทานคือร้านเนี่ยจะมอบโล่ราชินีแครงให้แล้วนะคะ คือแทบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเพื่อนๆ เพราะว่ามือมันแบบเหนอะหนะไปหมดเลยนะคะ และอาจจะต้องทำภาพสีนี้ไปก่อนนะเพื่อนๆ คือแบบสีหอยมันไม่ค่อยน่าดูอะค่ะ แต่ความสดความหนึบหนับของหอยเนี่ยให้เต็มร้อยนะคะ ส่วนเมนูอื่นก็หมดจ้า ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ อ๋ออ๋อส่วนชุดในบุฟเฟ่หอยแครงนะคะ เขาก็จะมีขนมจีนข้าวผัดนักเก็ตเฟรนช์ฟรายให้ด้วยนะคะเพื่อนๆแต่เผอิญโบไม่ได้สั่งนะคะ เพื่อนๆก็เลยไม่มีรูปไปโดยปริยายเลยค่ะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปอุดหนุนร้านเขาดูนะคะ เพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยกันค่ะ ส่วนเรื่องวันเวลาที่เปิดนะคะ ก็ตามภาพนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ หมดเวลาของราชินีแครงแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้โบโฮพโซด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย